สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่เล่าข้ามคืน เรื่องราวคืนนี้เป็นเรื่องของรถเก็บศพ รถที่หลายคนอาจมองว่ามันเป็นเพียงแค่ยานพาหนะธรรมดา แต่สำหรับเจ้าหน้าที่กู้ภัย มันคือสถานที่ที่เต็มไปด้วยเรื่องเล่าที่ไม่มีใครอยากเจอ เรื่องนี้เป็นประสบการณ์ของต้น เจ้าหน้าที่กู้ภัยมือใหม่ ที่เพิ่งรู้ว่ารถคันนี้ไม่เคยว่างเปล่า ต้น ชายหนุ่มวัย 24 ปี เพิ่งสมัครเข้าหน่วยกู้ภัยท้องถิ่นได้ไม่ถึงเดือน เขาเป็นคนอำเภอเล็กๆในภาคใต้ เคยทำงานร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์มาก่อน แต่ด้วยความที่อยากหาประสบการณ์ และทำงานที่มีคุณค่า เขาจึงเลือกเข้ามาเป็นอาสากู้ภัย แม้จะรู้ว่ามันเต็มไปด้วยความเสี่ยง และภาพติดตาที่น่าหวาดกลัว วันนี้ขึ้นเวรกับกูครั้งแรกใช่ไหมไอ้ต้น เสียงทุ้มของพี่แมน หัวหน้าทีมกู้ภัยประจำรถเก็บศพคันนี้เอ่ยขึ้น ครับพี่ ตื่นเต้นมากเลยครับ ต้นตอบยิ้มแย่ๆ ตื่นเต้น อีกหน่อยมึงจะไม่อยากตื่นเต้นหรอก เดี๋ยวมึงจะชินกับเลือด ชินกับศพเอง พี่แมนหัวเราะแห้งๆ ข้างๆกันยังมีเอก เพื่อนรุ่นพี่วัย 30 ที่เป็นคนขับรถ เอกเป็นคนเงียบๆ พูดน้อย แต่สายตาเขาดุจนต้นยังไม่กล้าสบตา วันแรกที่ต้นเข้าประจำ เขาได้รับหน้าที่เป็นลูกมือท้ายรถ คอยเปิดประตูรถ ช่วยขนเปล และยกศพขึ้นเก็บ ทุกอย่างมันเหมือนง่าย แต่ในใจเขากลับสั่นตลอดเวลา
ไม่ถึงชั่วโมง หลังเช่าประจำ เสียงวิทยุก็ดังขึ้น มีอุบัติเหตุ รถจักรยานยนต์ชน10 ล้อ บริเวณถนนบายพาส ขอตัวเก็บศพด้วย เสียงเงียบไปในรถทันที เอกเลี้ยวรถพุ่งออกจากศูนย์กู้ภัย เสียงไซเรนดังแสบแก้วหู ต้นนั่งข้างหลัง ใจเต้นแรงราวกับกำลังจะไปเจออะไรที่ชีวิตไม่เคยสัมผัส ศพแรกของมึงและละไอ้ต้น พี่แมนพูดขณะหยิบถุงมือยาง
เมื่อไปถึงที่เกิดเหตุ ภาพตรงหน้าทำให้ต้นแทบอาเจียน ร่างของชายวัยกลางคน ถูกรถสิบล้อเหยียบจนแหลก เลือดนองเต็มถนน ชิ้นเนื้อกระจายเกลื่อน เสียงญาติที่ร้องไห้คร่ำครวญดังระงม
ต้นยืนตัวแข็ง มือสั่นจนไม่กล้าขยับ แต่พี่แมนตบไหล่เขาแรงๆ อย่ามัวแต่มอง ช่วยยกหน่อย พวกเขาเก็บเศษชิ้นส่วน รวบรวมใส่ถุงดำ ก่อนจะยกขึ้นเปลขาวแล้วดันเข้ามาในท้ายรถเก็บศพ ตอนที่ต้นปิดประตูท้าย เขาเหลือบมองร่างในถุงดำและเห็นดวงตาข้างหนึ่งยังลืมโพลงราวกับจ้องมาที่เขา หัวใจต้นหล่นวูบ มือสั่นจนเกือบทำประตูไม่ปิด รถเคลื่อนตัวออกไป เสียงเครื่องยนต์คำรามคลอไปกับกลิ่นคาวเลือดที่อบอวล ต้นนั่งข้างๆเปลศพ ใจยังเต้นไม่เป็นสัม เขาหันไปสบตาพี่แมนที่นั่งอีกฝั่ง พี่ตาพ่อตายมันเหมือนยังลืมอยู่อะ พี่แมนหัวเราะหึๆก็มันตายไม่ทันตั้งตัว มึงจะปิดตาให้มันไหมล่ะ ต้นไม่กล้าพูดอะไรต่อ แต่แล้ว เสียงดังคล้ายคนเคาะเบาๆมาจากด้านในถุงศพ ต้นสะดุ้งโหยงหันมองทันที แต่พี่แมนกับเอกกลับทำเหมือนไม่ได้ยิน เอ๊ะ พี่ได้ยินเสียงไหมครับ ไม่มีใครตอบ เอกเอาแต่ขับรถนิ่งๆ ส่วนพี่แมนก็หันไปมองนอกหน้าต่าง เหงื่อเริ่มไหลซึม ต้นหันกลับไปมองถุงดำที่อยู่ไม่ถึง1 เมตรข้างตัว แล้วเขาก็เห็นมันขยับเล็กน้อย ราวกับมีคนพยายามจะดิ้นอยู่ข้างใน หยุดนะ เสียงแผ่วเบาดังลอดออกมา ต้นแทบช็อก หัวใจเต้นแรงจนแทบทะลุอก เขาอ้าปากค้าง พยายามหันไปเรียกพี่แมน แต่เสียงกลับไม่ออก พี่แมนหันกลับมามองแล้วกระซิบช้าๆ อย่าพูด อย่าตอบ ทำเหมือนไม่ได้ยิน ต้นกลืนน้ำลายอุกใหญ่ มือกำชายกางเกงแน่น ร่างกายสั่นเทิม เสียงนั้นยังดังต่อ ช่วยด้วย หนาว หนาวเหลือเกิน ต้นแทบร้องไห้ แต่ทำได้เพียงหลับตาแน่น เมื่อถึงโรงพยาบาล พี่แมนกับเอกช่วยกันยกศพลง ต้นยังคงตัวสั่น พยายามไม่สบตากับถุงศพอีก ก่อนที่เขาจะก้าวลงจากรถ เขาเหลือบมองกระจกเงาที่ติดบนประตูท้ายรถ เขาเห็นเงาของตัวเองชัดเจน แต่ข้างหลังกลับไม่ใช่แค่เขา หากยังมีเงาของผู้ชายที่อยู่ในถุงศพ ยืนมองอยู่ด้วย หลังจากเหตุการณ์วันนั้น ต้นกลับมาบ้านด้วยสภาพสั่งกระต่าย เขานอนทั้งคืนไม่หลับ ภาพตาผู้ตายที่ลืมโพลงและเสียงแผ่วเบาที่ขอความช่วยเหลือยังคงก้องในหัว เช้าวันถัดมา เขานั่งกินข้าวกับแม่ แต่แทบไม่แตะอาหาร
ทำไมหน้าเป็นอย่างนั้นลูก เหนื่อยเหรอ
แม่ถามด้วยความเป็นห่วง ต้นยิ้มฝืดก็งานมันเครียดนิดหน่อยค่ะแม่ เขาไม่กล้าเล่าว่าเจออะไรมา เพราะรู้ดีว่าถ้าแม่รู้อาจจะบังคับให้ลาออก
เย็นวันนั้นต้นกลับเข้าศูนย์กู้ภัยตามปกติ พี่แมนเดินเข้ามาเอ่ยขึ้น คืนนี้มีนักข่าวจะมาทำข่าวเรื่องพวกเราเกี่ยวกับชีวิตเจ้าหน้าที่กู้ภัย ต้นพยักหน้าอย่างไม่ค่อยสนใจนัก จนกระทั่งหญิงสาวร่างเล็กเดินเข้ามา เธอชื่อหญิง นักข่าวท้องถิ่นที่ขึ้นชื่อว่าห้าว และไม่เคยกลัวเรื่องเหนือธรรมชาติ หญิงยกมือไหว้
สวัสดีค่ะพี่ๆ วันนี้ขออนุญาตขึ้นไปถ่ายทำในรถด้วยนะคะ
ต้นแอบเหลือบมอง เขาไม่กล้าบอกหรอกว่า รถคันนี้ไม่ควรให้ใครขึ้นเล่นๆ พี่แมนยิ้ม ได้สิ นั่งข้างหลังเลย เดี๋ยวคืนนี้คงได้เห็นของจริงแน่ ไม่นานนัก เสียงวิทยุก็ดังขึ้นอีกครั้ง มีอุบัติเหตุ รถกระบะชนเสาไฟ คนเสียชีวิตหนึ่งราย ขอรถเก็บศพด่วน เอกเร่งเครื่อง รถพุ่งออกไปทันที หญิงยกกล้องถ่ายภาพตลอดทาง พอถึงที่เกิดเหตุ ต้นต้องสะดุ้งอีกครั้ง ร่างผู้เสียชีวิตนอนคว่ำบนพื้นถนน เลือดไหลนองราวกับทะเลแดง หญิงยืนถ่ายคลิปหน้าตาย
นี่แหละ ชีวิตจริงของพวกเขา
ต้นกับพี่แมนช่วยกันเก็บศพขึ้นท้ายรถ ขณะนั้นต้นสังเกตเห็นเงาประหลาดสะท้อนอยู่บนกระจกข้างศพ เงาของผู้ชายที่ยืนอยู่ ทั้งที่ตรงนั้นไม่มีใคร ระหว่างทางกลับโรงพยาบาล หญิงยังคงถ่ายภาพต้นกับพี่แมน
น้องต้นทำงานคืนแรกเป็นไงบ้างคะ
เธอถามยิ้มยิ้ม ต้นฝืนยิ้ม ก็ดีครับพี่ ยังไม่ทันที่ต้นจะพูดจบ ก็มีเสียงดังขึ้นเบาๆจากท้ายรถ
ต้น ต้น เสียงเรียกชื่อชัดเจนจนต้นขนลุกเกรียว หันไปสบตาพี่แมนทันที แต่พี่แมนกลับทำหน้านิ่ง หญิงหันกล้องไปด้านท้าย
เสียงอะไรคะพี่
ต้นเหงื่อแตกพลัก ผมก็ไม่รู้ ทันใดนั้น เสียงเคาะดังขึ้น จากถุงศพที่อยู่หลังรถ หญิงเบิกตากว้าง
พี่ ศพขยับว่ะ
เอกที่ขับรถพูดเสียงแข็ง อย่าหันไปมอง ในความเงียบ เสียงครวญครางดังลอดออกมาอีก ช่วยด้วย หนาว หนาวเหลือเกิน หญิงสั่นกล้องจนภาพเบลอ เธอเริ่มเชื่อว่าไม่ใช่แค่เธอหูฝาด แต่ต้นเองได้ยินชัด พี่แมนพูดเสียงต่ำ อย่าตอบ ใครก็ตามที่มันเรียกชื่อ ถ้าเผลอตอบ มันจะตามติดไปตลอดชีวิต ต้นหน้าซีดจัด รีบก้มหน้าหลับตา แต่เสียงนั้นยิ่งดังขึ้นเรื่อยๆ ต้น ช่วยกูที เมื่อถึงโรงพยาบาล ทุกคนช่วยกันยกศพลง หญิงยังคงสั่นกล้องไม่หยุด
พี่ รถคันนี้มันมีอะไรใช่ไหมคะ หนูไม่ได้หูฝาดใช่ไหม
พี่แมนถอนหายใจยาว อย่าพูดเรื่องนี้ให้ดัง เดี๋ยวมันจะตามมาจริงๆ หญิงไม่ยอมแพ้ เธอเริ่มสอบถามเจ้าหน้าที่คนอื่นๆ จนได้ยินข่าวลือว่ารถเก็บศพคันนี้เคยประสบอุบัติเหตุเมื่อหลายปีก่อน มีเจ้าหน้าที่กู้ภัยเสียชีวิต2 คนคารถขณะขนศพ ตั้งแต่นั้นมาไม่ว่าใครขึ้นรถต่างต้องเจอเสียงเรียกชื่อเหมือนกัน คืนนั้นต้นถูกมอบหมายให้ช่วยล้างทำความสะอาดรถหลังส่งศพเสร็จ เขาเปิดประตูท้ายแล้วลากสายยางฉีดน้ำ น้ำไหลผ่านเปลศพ แต่แล้วเขาก็เห็นเงาดำคล้ายคนกำลังนอนดิ้นอยู่บนนั้น เสียงกระซิบดังมาจากทุกทิศทาง มึงต้องช่วยกู มึงเป็นคนเก็บกูขึ้นมา ต้นโยนสายยางทิ้ง หันหลังวิ่งออกมาแทบไม่ทัน
หลายวันต่อมาต้นนอนหลับไม่สนิท เขาฝันซ้ำๆว่าตัวเองนั่งบนรถเก็บศพ แต่ศพที่วางอยู่ท้ายรถกลับค่อยๆลุกขึ้นมานั่งข้างเขา ชายที่ตายจากอุบัติเหตุวันแรก เอียงคอหักๆมาหาแล้วกระซิบข้างหู มึงเห็นกูใช่ไหม พากลับบ้านกูที ต้นสะดุ้งตื่นทุกครั้ง เหงื่อท่วมตัวใจเต้นแรงจนแทบขาด หญิงนักข่าวที่ขึ้นรถไปวันนั้นก็ยังไม่เลิกสงสัย เธอมาหาต้นที่ศูนย์กู้ภัยในเย็นวันหนึ่ง
น้องต้น พี่ถามจริง ๆ เถอะ รถคันนี้มันมีอะไรใช่ไหม พี่หาข่าวเชอว่ามันเคยประสบอุบัติเหตุเมื่อ 5 ปีก่อน
ต้นลังเล พี่อย่าพูดดีกว่าครับ เรื่องแบบนี้มันพูดยาก หญิงไม่หยุด เธอเอารูปเก่าจากหนังสือพิมพ์มาให้ดู เป็นข่าวรถกู้ภัยเสียหลักตกถนน มีเจ้าหน้าที่เสียชีวิต2 ราย
นี่ใช่รถคันนี้ไหม
ต้นมองแล้วถึงกับขนลุก เพราะป้ายทะเบียนตรงกันทุกตัวอักษร หญิงไม่หยุดแค่นั้น เธอไปสัมภาษณ์ชาวบ้านใกล้จุดเกิดเหตุในอดีต ป้าคนหนึ่งเล่าว่า หลังจากอุบัติเหตุคืนนั้น เวลากลางคืนจะเห็นไฟท้ายรถเก็บศพแล่นผ่าน ทั้งที่ไม่มีรถจริงๆอยู่บนถนน แล้วก็มีเสียงไซเรนลอยมาแว่วๆ เด็กวัยรุ่นในพื้นที่เสริม บางทีเห็นเหมือนมีคนยืนเกาะข้างหลังรถ แต่พอขับตามไปใกล้ๆกลับหายไปเฉยๆ หญิงยิ่งมั่นใจว่ารถคันนี้ไม่ปกติแน่ๆ คืนนั้นรถเก็บศพได้รับแจ้งเคสใหญ่ มีคนตายจากไฟไหม้บ้านถึง3 ศพ ต้นกับพี่แมนต้องช่วยกันขนร่างที่ไหม้เกรียมขึ้นรถ กลิ่นไหม้ติดจมูกจนแทบอาเจียน บนทางกลับโรงพยาบาล หญิงที่ตามไปด้วยเอากล้องถ่ายภาพในรถ แต่เธอสะดุ้งจนกล้องเกือบหล่น
พี่แมน ในเลนส์กล้องมันมีคนนั่งข้างศพ
ต้นรีบหันไปดู แต่ด้วยตาเปล่าเขาเห็นเพียงเปลศพวางนิ่งๆเท่านั้น แต่แล้ว เสียงหายใจคลื่นคลาดกลับดังขึ้นข้างหูของต้น เขาหันขวับไป เห็นร่างหนึ่งนั่งห้อยขาข้างเปลศพ หัวไหม้ดำปี แต่ดวงตาแดงก่ำยังจ้องตรงมา
พี่แมนตะโกนเสียงดัง อย่ามองมัน ก้มหน้าไว้ ต้นก้มทันที แต่หญิงยังยกกล้องขึ้นส่อง เธอหอบหายใจแรง พี่ มันหายไปแล้ว แต่เมื่อกี้พี่เห็นจริงๆ เอกที่ขับรถยังคงเงียบเหมือนเคย แต่ปากเขาขาวซีดเหงื่อไหลเต็มขมับ เมื่อถึงโรงพยาบาล ต้นรีบลงจากรถ แต่เผลอเหลือบไปที่กระจกเงาข้างประตูอีกครั้ง เขาเห็นชัดเจนว่ามีคนสี่คนเดินลงจากรถ ทั้งที่จริงๆ มีเพียงต้น พี่แมน เอก และหญิง วันถัดมา ต้นพยายามเล่าให้เพื่อนกู้ภัยคนอื่นๆฟัง แต่ทุกคนกลับส่ายหัว ไอ้ต้น อย่าไปพูดมาก มึงจะอยู่ไม่ได้นานหรอก รถคันนั้นใครขึ้นก็ต้องเจอ ไม่มากก็น้อย หญิงกลับยิ่งดื้อ เธอตั้งใจว่าจะทำสกู๊ปข่าวเรื่อง รถเก็บศพผีสิง เพื่อเผยแพร่ แต่พี่แมนปรามเสียงเข้ม อย่าหาเรื่องใส่ตัวเลยน้อง เรื่องบางเรื่องมันไม่ควรไปขุด คืนนั้นฝนตกหนัก ลมแรงจนต้นไม้ริมถนนลู่ไปมา ศูนย์กู้ภัยรับแจ้งเหตุ รถตู้เสียหลักตกข้างทาง มีคนเสียชีวิต2 ราย ไป เตรียมของ พี่แมนตะโกน เอกขับรถพุ่งฝ่าสายฝนออกไป ต้นนั่งข้างหลังกับหญิง สิงฝนสาดกระหน่ำหลังคารถจนดังรัวๆ หญิงยกกล้องขึ้นบันทึกภาพ
นี่คือชีวิตจริง รถเก็บศพ ฝ่าฝน เพื่อไปเก็บร่างผู้เสียชีวิต
ต้นนั่งกอดแขนตัวเอง ใจเต้นแรง รู้สึกว่าคืนนี้มีบางอย่างผิดปกติ
เมื่อถึงที่เกิดเหตุ ร่างชายหญิงคู่หนึ่ง นอนแน่นนิ่งในรถตู้ที่พังยับ ศีรษะแตกเลือดไหลนอง ต้นกับพี่แมนช่วยกันยกขึ้นเปล ศพทั้งสองถูกวางในท้ายรถตามขั้นตอน แต่ระหว่างที่รถกำลังจะเคลื่อนออกไป ต้นกลับเห็นศพฝ่ายหญิงกระตุกไหล่เล็กน้อย ดวงตาข้างหนึ่งเปิดขึ้นเพียงเสี้ยววินาที เขารีบหันไปบอกพี่แมน พี่ศพมันยังไม่ตายใช่ไหม พี่แมนส่ายหัว มันไปแล้วต้น อย่าคิดมาก
แต่ต้นรู้สึกชัดเจนว่า ศพกำลังแอบหายใจอยู่ในนั้น รถเก็บศพเคลื่อนตัวฝ่าสายฝน แต่แล้วต้นจำได้ว่าเส้นทางที่เอกขับอยู่ คือถนนสายเดียวกับที่รถคันนี้เคยประสบอุบัติเหตุเมื่อ 5 ปีก่อน พี่แมน นี่มันถนนที่ ต้นถามเสียงสั่น พี่แมนไม่ตอบ แต่สายตาเขาตรึงแน่นที่กระจกข้างรถเหมือนกำลังมองหาอะไรบางอย่าง ทันใดนั้น ไฟหน้ารถสาดไปเห็นเงาคนสองคนยืนอยู่กลางถนน พวกเขาเปียกฝนทั้งตัว และชูมือขึ้นราวกับขอความช่วยเหลือ เอกเบรกกระทันหัน เสียงล้อเสียดถนนดังแหลม รถสายไปมาเกือบตกเหว หญิงกรีดร้อง โอ้ย เมื่อรถหยุดได้ ทุกคนหอบหายใจแรง แต่พอหันกลับไปมอง ตรงถนนโล่งเปล่าไม่มีใครอยู่เลย หลังเหตุการณ์นั้น บรรยากาศในรถเต็มไปด้วยความเงียบ แต่ไม่นานเสียงตึง ตึง ก็ดังขึ้นอีกจากท้ายรถ ต้นกัดฟันแน่น หญิงเริ่มร้องไห้กลั้นๆ เสียงกระซิบดังลอดออกมา พวกมึง ขับกลับมาหากูทำไม ที่ตรงนี้มันของกู เปลศพทั้งสองเริ่มสั่นคลอนราวกับมีใครดิ้นอยู่ข้างใน
พี่หนูเห็นแล้ว มีคนนั่งทับศพอีกที
เธอเอากล้องขึ้นถ่าย แต่กล้องดับวูบไปเองเหมือนแบตหมด ต้นเหลือบไปมองกระจกเงาที่ติดท้ายรถ และหัวใจแทบหยุดเต้น เขาเห็นร่างชายสองคนในชุดเจ้าหน้าที่กู้ภัยเก่าๆ นั่งอยู่ข้างศพ สายตาทั้งคู่จ้องเขม็งมาที่เขาโดยตรง นั่นมันต้นพูดเสียงสั่น พี่แมนหันมาพูดเร็วๆว่า ไม่ต้องมอง นั่นแหละ พวกเขาที่ตายไปกับรถคันนี้เมื่อ 5 ปีก่อน หญิงอึ้ง
พี่รู้ แต่ทำไมไม่บอกใครเลยล่ะคะ
พี่แมนหายใจแรงเสียงเข้ม เพราะกูเองก็อยู่ในรถวันนั้น กูรอดคนเดียว ทุกคนชะงัก พี่แมนเล่าต่อทางน้ำตาคลอ พวกมันสองคนนั้นติดอยู่ท้ายรถ กูช่วยไม่ทัน กูต้องกระโดดหนี ตั้งแต่นั้นมามันเลยติดอยู่กับรถ คอยตามทวงชีวิตกูคืน ต้นอ้าปากค้าง ไม่อยากเชื่อว่าหัวหน้าทีมที่เขาเคารพปกปิดเรื่องนี้มาตลอด ขณะที่ความจริงเพิ่งเปิดออก รถก็เสียหลักอีกครั้งเพราะถนนลื่น มันถลายไปตรงโค้งหักศอกที่สูงชัน ต้นกับหญิงเกาะกันแน่น หัวใจเต้นแรงจนแทบขาด และก่อนที่รถจะหยุด ทุกคนเห็นเงาสองร่างนั้นโผล่ขึ้นหน้ารถ ตาแดงฉาน รอยยิ้มบิดเบี้ยว เสียงกรีดร้อง ดังสนั่นทั่วทั้งรถ ล้อรถยังคงคลืดคราดถลายจนเสียงดังแสบแก้วหู ก่อนจะหยุดนิ่งห่างจากขอบเหวเพียงครึ่งช่วงล้อ ทุกคนหอบหายใจรัว หน้าและฝ่ามือเปียกฝนจนช้ำแดง หญิงยึดคอนโซลแน่น
พี่ เราต้องถอยออกจากโค้งนี้ก่อน
เอกพยักหน้า ดึงเกียร์ถอยช้าๆ อย่างมือสั่น ต้นหันไปมองท้ายรถ เปลศพสองเปล สั่นเครือเหมือนถูกคลื่นใต้น้ำกระเพื่อม แล้วเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นชัด แมน มึงหันมาคุยกับกู พี่แมนค่อยๆหันกลับ ดวงตาคู่หนึ่งสะท้อนในกระจกส่องหลัง ชายสวมเสื้อทีมกู้ภัยรุ่นเก่า ร่างซีด เปียกฝน แต่ยิ้มแบบที่ต้นไม่อยากเห็นอีก กูเทงพวกมึง เพราะกูอยากรอด แต่กูกลัว กลัวกูจะไม่มีโอกาสบอกครอบครัวพวกมึง ว่าพวกมึงตายยังไง กูผิดเอง ภาพอีกเงาโผล่ข้างเขา เจ้าหน้าที่คนที่สอง ยืนซ้อนกับความมืดของห้องโดยสารท้ายรถ ไม่ใช่แค่นั้นแมน มึงจำได้ไหม ว่าก่อนคืนนั้น เรารับศพเกินขีดจำกัดที่รถแบกไหว ต้นกับหญิงมองหน้ากัน เกินขีดจำกัด พี่แมนเม้มปาก คืนนั้นฝนตกหนัก เรารับศพจากสองเคสติด กูเร่งเวลา ไม่ได้ลงเวลาเข้าออกให้ครบถ้วน แม้แต่เบิกค่าทำศพยังกรอกเอกสารผิด หญิงสะอึก นี่คือบาปเชิงระบบ บกพร่องเล็กๆ ที่ต่อกันจนกลายเป็นอุบัติเหตุใหญ่ เสียงสายฝนดังกว่าสักครู่ ก่อนจะเงียบลงเหมือนฟ้ากำลังฟัง ต้นกลืนน้ำลาย เสียงนั้นกลับมาอีก ต้น หนาว พากลับบ้านกูที มันคือเสียงของศพแรกในคืนแรกที่ต้นขึ้นรถ ชายวัยกลางคนที่ถูกสิบล้อทับ ดวงตาลืมโพลง เสียงเดียวกันเป๊ะ หญิงเหลียวถามเบาๆ
บ้านเขาอยู่ไหน
ต้นล้วงกระเป๋าเสื้อทีม เขานึกขึ้นได้ว่า คืนแรกตัวเองเก็บสร้อยพระผืนเล็กๆ ที่หล่นในรถไว้ในกระเป๋าก่อนจะยื่นให้พี่แมน พระของเขา ผมลืมคืนให้ครอบครัวเขา พี่แมนรับไว้แน่น คืนนี้เราไปส่ง เอกขยับเกียร์พารถเลื้อยออกจากโค้งหักศอกอย่างระวัง ฝนเริ่มซา เหลือเพียงละอองหมอกสีเทาเกาะกระจก เหมือนลมหายใจของคนที่ยังรอคำตอบ บ้านไม้ชั้นเดียวในซอยลึก ไฟหน้าบ้านสลัวสลัว หญิงชรานั่งมองฝนพรำอยู่นานแล้ว เมื่อเห็นรถกู้ภัยเลี้ยวเข้ามา เธอค่อยๆลุกยืน น้ำตาคลอโดยไม่รู้เหตุผล พี่แมนยกมือไหว้ แม่ พวกผมจากหน่วยกู้ภัยคืนนั้น ขออนุญาตคืนของสำคัญให้ญาติผู้ตายครับ หญิงชราสั่นไหล รับสร้อยพระไปกุมไว้แน่น
ของพ่อเขา เขาไม่เคยถอดเลย
เธอเงยหน้ามามองตน
หนู เมื่อคืนก่อนแม่ฝันว่าเขาบอกหนาว และบอกชื่อหนู ใช่ชื่อหนูไหม
ต้นตัวเย็นวาบ ครับ ชื่อผม หญิงนักข่าวยกกล้องลง ไม่กล้าถ่าย ช่วงเวลานี้ไม่ใช่ภาพข่าว แต่มันคือการคืนสิ่งที่ขาดหายให้ครอบครัว แม่จุดธูปหน้าศาลพระภูมิ
กลับบ้านเถอะลูก อย่าเร่ร่อนอีกเลย
ลมสงบลงในทันที เปลวไฟเทียนนิ่งสนิท เหมือนมือใครสักของพึ่งแนบไว้ให้หยุดสั่น ท้ายรถเงียบ ไม่มีเสียงเคาะ ไม่มีเสียงครวญหนาวอีกต่อไป แต่ยังไม่จบ ยังมีสองเงาที่รออยู่ พี่แมนหันไปหาเอก ไปที่โค้ง ที่เดิม หญิงพยักหน้า
ให้หนูโทรเรียกพระวัดไทยดอนมาช่วยทำพิธีที่จุดเกิดเหตุค่ะ
หลวงพี่รูปหนึ่งรับสาย รับปากจะออกมา พร้อมกำชับให้เตรียมน้ำมนต์ ข้าวดำ ข้าวแดง เทียนเล่มยาว และชื่อสกุลจริงของเจ้าหน้าที่ทั้งสอง ชื่อจริง พี่แมนพูดช้าลง กูจำได้ขึ้นใจ เขาพึมพำชื่อเพื่อนร่วมทีมทีละคนทีละตัวอักษร ราวกับคำสวด และร้องไห้เงียบๆ
เมื่อไปถึงโค้ง ฝนหยุดสนิท เหลือเพียงหมอกขาวลอยต่ำๆเหนือพื้นถนน หลวงพี่ก้าวลงจากรถกระบะชาวบ้าน ถือเครื่องพิธีเรียบง่าย แต่สีหน้าแน่วแน่ ตั้งใจฟังนะโยม ของอย่างนี้ไม่ใช่แค่ผีหวงรถ แต่มันคือกรรมค้างที่ถูกผูกด้วยความกลัวและความค้างคาใจของคนเป็นด้วย ถ้าจะตัดต้องสารภาพ ขอขมา และส่งทางให้ถูก หลวงพี่ให้วางเทียนสองเล่มหันเข้าหากัน กลางระหว่างเทียนคือทะเบียนรถที่คัดลอกลงกระดาษ และชื่อของเจ้าหน้าที่ทั้งสอง พี่แมนก้มกราบ กูผิดเองที่ทิ้งพวกมึง ผิดที่โกงเวลา โกงระเบียบ ขอโทษ ถ้ากูต้องชดใช้ ขอให้กูได้ชดใช้ชีวิตที่เหลือ เพื่อช่วยคนให้มากกว่าวันนั้น เสียงสายลมแผ่วเบา ปลิวผ่านเสื้อฝนทุกตัว และครั้งแรก ต้นเห็นชัดๆ เจ้าหน้าที่สองคนยืนอยู่หลังเทียน ยิ้มบางๆแบบที่เป็นมนุษย์มากกว่าเงา หลวงพี่สวดบทส่ง พรมน้ำมนต์ลงบนทะเบียนรถและพื้นถนน ทางของท่านไม่ได้อยู่บนรถแล้ว ปล่อยวางเถิด เทียนดับเองพร้อมกัน หมอกบางถอยร่น เหลือเพียงทุ่งมืดและเสียงแมลงกลางคืน ท้ายรถเงียบสนิท บนทางกลับศูนย์กู้ภัย รถคราวนี้เงียบแบบเงียบจริง ต้นเริ่มรู้สึกว่าอากาศในห้องโดยสารเบาลง หญิงยกกล้องขึ้นดูภาพ ครั้งแรกที่กล้องไม่ติดเงาแปลกๆ พี่แมนมองกระจกหลัง เห็นเพียงบอกว่างเปล่า เขาหายใจยาว กูคิดว่าวันนี้เป็นวันแรกที่รถคันนี้โล่งจริงๆ หญิงถาม
พี่คิดจะบอกเรื่องนี้กับทีมคนอื่นไหมคะ
พี่แมนพยักหน้า จะบอกทั้งหมด ตั้งแต่ความผิดพลาดไปจนถึงการแก้ไข จะเปลี่ยนระเบียบรถเก็บศพใหม่ จำกัดจำนวนรับ ลงเวลาให้ครบ ประสานงานกับวัด ญาติและนิติเวชให้จบในคืนเดียว ถ้าใครเก็บของตกค้าง ต้องคืนทันที ไม่มีลืมอีก ต้นยิ้มเหมือนยกก้อนหินออกจากอกที่แบกไว้ตั้งแต่คืนแรก คืนนั้นทั้งสามคนแวะกินข้าวต้มข้างทาง ร้านที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยชอบแวะกันยามดึก ชีวิตประจำวันเล็กๆ น้อยๆ กลับคืน ตัวต้นหัวเราะกับเอกเรื่องท่าทางตกใจของตัวเองในวันแรก หญิงจดโน้ตคำพูดจริงๆสำหรับทำสกู๊ป แต่เธอพูดชัด
หนูจะเบลอหน้าครอบครัวผู้ตาย และจะเล่าในมุมเรียนรู้ ไม่ใช่ไล่ล่าผี
หลังอิ่มข้าวทั้งหมดขึ้นรถกลับศูนย์ ต้นนั่งท้ายตามเดิม ลูบผ้าใบคลุมเปล เหมือนลูบไหล่เพื่อนเก่า แล้ว ตึง เสียงบางอย่างดังขึ้นเบาๆจากใต้เปล ต้นชะงัก หญิงเงยหน้ามอง พี่แมนมองกระจก แต่ครั้งนี้ไม่มีใครตกใจ เอกจอดรถข้างทาง เปิดไฟส่องท้ายรถ ใต้เปล มีกระเป๋าสตางค์ใบเก่าๆที่เปียกชื้นอยู่หนึ่งใบ ด้านในมีบัตรประจำตัวของหญิงสาวจากไฟไหม้บ้านที่ขนขึ้นเมื่อคืนก่อน พร้อมรูปถ่ายครอบครัวใบเล็กๆที่น่าจะตกหล่นไว้ในรถ หญิงพึมพำ
ไม่ใช่ผีเรียก แต่เป็นเสียงของของที่อยากกลับด้าน
พี่แมนหัวเราะอย่างโล่งใจ เออ งั้นพรุ่งนี้เราไปส่งให้ญาติ ต้นยิ้ม แววตาที่เคยกลัว เริ่มเข้าใจ หน้าที่ของรถคันนี้ไม่ใช่พาหลอน แต่คือพาคืน เขาโน้มตัวไปทางกระจกส่องหลัง เงาที่สะท้อนมีแค่คนเป็นสี่คนในรถ จนกระทั่งเสี้ยววินาทีหนึ่ง ต้นเห็นชายวัยกลางคนจากคืนแรก ยืนอยู่ข้างๆ มองดูรูปในกระเป๋าสตางค์แล้วยิ้ม ก่อนจะจางหายไปเหมือนควัน ไปเถอะลูก กลับบ้านกัน ต้นไม่ได้พูดออกมา แต่เขาเชื่อว่า บ้านของบางดวงวิญญาณ คือการที่ของรักได้กลับถึงมือคนรัก และชื่อของเขาได้รับการเอ่ยด้วยความอาลัย ไม่ใช่ความหวาดกลัว รถเก็บศพ คืนนี้ไม่ได้บรรทุกแค่ความตาย แต่มันพาความจริงกลับบ้าน พาคำขอกลับสู่อ้อมอกคนรัก และพาความผิดพลาดของคนเป็นไปสู่การเริ่มใหม่ สำหรับพี่แมน สำหรับต้น และสำหรับทุกเคสต่อจากนี้ แต่จำไว้นะครับ ต่อให้รถว่างเปล่าจากเงาคน เราไม่มีวันรู้ว่าในกระจกหลังของเราจะสะท้อนใครบ้าง พบกันใหม่เรื่องหน้ากับเล่าข้ามคืน